สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ พบฮามาสเหิม ใช้โดรนทิ้งระเบิดใส่รถถังเทพของกองทัพอิสราเอล ในพื้นที่เมืองจาบาเลีย ทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อย แต่กองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพถล่มทางอากาศใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองจาบาเลียอย่างสาสมเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และโดรนโจมตีอิสราเอลปลิดชีพผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาดับสยองคาถนน และสดุดีทหารกล้ากองทัพอิสราเอลทำคลิปวิดีโอสดุดีทหารกล้าที่พลีชีพเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและสดุดีการกระทำของเขาที่ทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากในฉนวนกาซาสามารถปลิดชีพและทำลายฐานที่มั่นของฮามาสได้จำนวนมาก เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับต้องระวังป้องกันภัยให้มากกว่าเดิมนะครับพี่น้องเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาเล่นงานทหารอิสราเอลในพื้นที่แนวหน้าการรบนะครับ โดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสบังอาจเหิมเกริมบังคับโดรนหย่อนระเบิดนะครับหย่อนระเบิดมาใส่รถถังเทพเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลนะครับที่จอดในพื้นที่แนวหน้าการรบในพื้นที่เขตเมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่แสดงให้เห็นว่าโดรนหย่อนระเบิดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายหย่อนระเบิดใส่รถถังเทพเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลนะครับจนทำให้เกิดระเบิดเล็กน้อยนะครับพี่น้องคาดว่ากองทัพอิสราเอลรถถังเทพของกองทัพอิสราเอลคันดังกล่าวไม่เป็นอะไรมากนะครับไม่สามารถเล่นงานทหารอิสราเอลได้นะครับเพราะว่าเกราะของรถถังเทพเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลก็มีเกราะป้องกันที่หนาอยู่พอสมควรนะครับโดนทิ้งระเบิดแค่นี้ไม่น่าจะทำเกราะป้องกันของรถถังเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลได้แน่นอนนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้เห็นภาพนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสมารวมตัวแห่งใหม่ที่เมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาและจอจะตอบโต้สถานหนักต่อไปนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ให้หายไปจากเมืองจาบาเลียและต่อมาไม่นานนะครับกองทัพอิสราเอลก็ได้เปิดฉากส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีฐานที่มั่นและจุดรวมตัวของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองจาบาเลียทางตอนเหนือของฉนวนกาซานะครับยิงระเบิดเจแดมหลายลูกอยู่พอสมควรนะครับพี่น้องจนทำให้เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลระเบิดโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสตึมสตึมใส่แบบนี้ไม่ยั้งเลยนะครับระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองจาบาเลียแห่งนี้ ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับพี่น้องเดินไปเต็มสักขนาดนั้นดูไกลๆยังแรงมากๆเลยนะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูตึกทั้งตึกหรืออาจจะสองสามตึกนะครับเสียหายพังทลายด้วยระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลเพียงลูกเดียวนะครับงานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหิมเกริมไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับไม่รู้ว่าอาวุธตัวเองนั้นด้อยกว่าอิสราเอลมากอิสราเอลโจมตีแค่ลูกเดียวก็สามารถละลายตึกของฮามาสได้เป็นตึกสองตึกเลยนะครับพี่น้องตึกทั้งสูงกลายเป็นซากปรักหักพังดีๆนี่เองนะครับโดยการโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่โจมตีได้อย่างแม่นยำรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดนะครับของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ต้องการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้หายไปจากฉนวนกาซานะครับและส่งเครื่องบินรบเทพเหล่านี้ที่ซื้อมาจากอเมริกาและชาติพันธมิตรนะครับถล่มโจมตียิงระเบิดเจแดมและอาวุธหนักถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสตึมสตึมแบบนี้นะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าพาเลาะส่งงานหนักอีกแล้วนะครับเพราะว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงฮิซบอลเลาะห์ไปรายงานตัวจำนวนมากรายวันนะครับจากการที่ถูกถล่มอย่างหนักอย่างรุนแรงมากๆแบบนี้นะครับพี่น้องสตึมสตึมแบบนี้นะครับก็เป็นจากสงครามการสู้รบจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นจริงในดินแดนฉนวนกาซาเนื่องจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายไปบุกเล่นงานทหารอิสราเอลประเทศอิสราเอลและเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับและยังมีการจับไปเป็นตัวประกันอีกงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ยอมให้ฮามาสมาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปนะครับจะไม่มีใครหน้าไหนมาสังหารหมู่ชาวอิสราเอลในประเทศอิสราเอลได้อีกต่อไปจึงจัดการส่งกองทัพอาวุธหนักต่างๆนะครับทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศมาถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายให้หายไปจากแผนที่โลกให้หายไปจากฉนวนกาซาให้ได้ไม่ให้มาปกครองชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาอีกเพราะถ้ามาปกครองแล้วก็จะมาทำชั่วช้าโหดร้ายป่าเถื่อนต่อชาวโลกชาวอิสราเอลรวมถึงชาวไทยที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลอีกนะครับส่งผลให้กองทัพอิสราเอลทนไม่ได้นะครับจึงนำมาสู่การล้างแค้นล้างบางกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดแบบนี้นะครับให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายคนอื่นก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นจากการสู้รบที่โดนโจมตีของกองทัพอิสราเอลสตึมปลิดชีพเจ้าที่อาวุโสแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาจนทำให้ดับสยองคาถนนไปเลยทีเดียวนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในกองพันชาติของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตามที่กองทัพอิสราเอลและหน่วยซินเบตของกองทัพอิสราเอลประกาศไว้นะครับโดยแกนนำทางทหารอาวุโสของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนนี้ชื่อเนียมกูนะครับอ้างอิงจากกองทัพอิสราเอลและหน่วยซินเบตเขามีส่วนร่วมในการยิงจรวดใส่อิสราเอลและเป็นหนึ่งในผู้ที่รับผิดชอบในการจับตัวประกันที่เป็นทหารอิสราเอลชื่อโนอามาเซียนะครับในฉนวนกาซาเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมาเซียโนถูกลักพาตัวเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสังหารที่โรงพยาบาลชิฟานะครับ ร่างของเขาถูกค้นพบโดยกองทัพอิสราเอลในเดือนพฤศจิกายนนะครับ และในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้สังหารอาเมดกูซึ่งเป็นพี่น้องของเขานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยกองพันชาตรีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับ ที่มีหน้าที่ตัวประกันไปนะครับ งานนี้ก็ไปกันใหม่เรียบร้อยจากการที่ถูกกองทัพอิสราเอลตามมาปิดชีพเขานะครับพี่น้องดับสยองเป็นปุ๋ยในดินแดนของฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เอง และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเผยคลิปวิดีโอสดุดีทหารกล้านะครับที่สละชีวิตในการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับโดยทหารกล้าคนนี้ชื่อโยนีปาซานะครับเขาสละชีพจากกองพันที่ เจ็ดสิบเอ็ด กองพลที่ ห้าสิบห้า ของกองทัพอิสราเอลนะครับภารกิจของเขาก็ปฏิบัติการทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับร่วมกับทีมต่อสู้ของเขานะครับพี่น้องแต่เขาก็พลาดนะครับพี่น้องเมื่อถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้าย ปลิดชีพเขาได้นะครับแต่เขาก็สามารถทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนร่วมกับทีมของเขาเช่นกันนะครับโดยวันแห่งการรำลึกผู้พลีชีพของกองทัพอิสราเอลวันที่เจ็บปวดและสำคัญที่เตือนว่าเราอยู่ที่นี่เพื่ออะไร ขอให้ความทรงจำของทหารอิสราเอลที่สละชีพได้รับพรขอให้เรารู้แต่วันดีๆและจะถูกไถ่ในไม่ช้าจะกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในไม่ช้าต่อจากนี้ไปก็มีคลิปวิดีโอจากกองทัพอิสราเอลนะครับที่เผยแพร่สดุดีวีรกรรมของทหารอิสราเอลที่สละชีพในการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับและมีคลิปวิดีโอการโจมตีฉนวนกาซาอย่างหนักหน่วงนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกจากการโจมตีด้วยอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับก็ขอสดุดีทหารกล้าอิสราเอลในการปกป้องอธิปไตยของตนเองเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาต่อไปและต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ